ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับมิสเตอร์จานะครับทาง YouTube ช่อง jar numpa นะครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตสินค้านะครับที่เข้ามาใหม่นะครับที่สนามหลวง 2 อีกตามเคยนะครับทุกวันศุกร์นะครับผม ศุกร์ที่แล้วก็อุบัติเหตุนะครับคือเกิดอาการไม่ค่อยดีตัวนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้อัพคลิปลงนะครับผม ศุกร์นี้มีอะไรเข้ามาบ้างเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับมิสเตอร์จานะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตสินค้าที่เข้ามาใหม่นะครับ
ขายเครื่องเสียงมือสอง EP ที่ 32 แล้วนะครับผม
มีรายการไหนราคาเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผม ก่อนไปชมสินค้าก็เราก็มีสายเข้ามานะครับ หลายชุดอยู่นะครับ ไปชมสายกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น RCA นะครับขนาด 1.5 เมตรนะครับของ Monster งานเก่านะครับ ชุดละ650นะครับรวมส่งให้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นของ XLO นะครับ นี่นะครับเป็นหัว Monster TSX นะครับ ตัวนี้ 1,200 นะครับรวมส่งนะครับ นี่นะครับ 1,200 รวมส่ง ยาว1เมตรนะครับ XLO หัว Monster นะครับ TSX มาดูของ ตัวนี้ก็เป็น ของแคนาดานะครับมี2ชุด1เมตรนะครับ750นะครับรวมส่งนะครับ ชุดละนะครับชุดละ750แล้วก็มีของ นี่นะครับหัวเยอรมันนะครับ แล้วก็สายของ Made in ไต้หวันนะครับ ชุดละ750รวมส่งนะครับมี2ชุดนะครับ นี่นะครับ2ชุดชุดละ750นะครับ มีสายซับวูเฟอร์นะครับของแคนาดานะครับยาว3เมตร1ออก2นะครับ ชุดละ 1,200 นะครับตัวนี้รวมส่งให้นะครับ ต่อมามีสายลำโพงนะครับ ชุดนี้เป็นของอเมริกานะครับเป็น4คอ bridge เป็นซิงเกิลนะครับนี่นะ พร้อมหัว banana นะครับ ยาว 2.5 เมตร ต่อเส้นนะครับข้างละ2เมตรครึ่งนะครับ 1,200 นะครับตัวนี้รวมส่งนะครับ แล้วก็มีของ ตัวนี้เป็นเดนมาร์กนะครับเดนมาร์กแท้เป็นสายลำโพงเคลือบเงินนะครับ นี่นะครับเป็นหัว Monster TSX Banana นะครับ ตัวนี้ข้างละ2เมตรนะครับ ขาย900รวมส่งให้นะครับ นี่นะครับข้างละ2เมตรอันนี้2เมตรครึ่งนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมสำหรับสายนะครับ
และมีสาย HDMI นะครับของ Audio Quest นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Wasca C8 นะครับ ก็เป็นสาย HDMI เวอร์ชัน2.1 นะครับ 4K 8K ได้หมดนะครับ ความยาว 2 เมตรนะครับ เส้นละ 1,200 บาท รวมส่งให้นะครับ
ก่อนไปชมสินค้าก็ฝากขอบคุณนะครับ ตัวนี้ลูกค้าปิดไปเรียบร้อยนะครับผมก็รอส่งนะครับ เป็น Marantz PM 7000นะครับ ใช้งานไฟบ้านเรานะครับ สภาพสวยๆนะครับ ก็วันจันทร์อังคารนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้ถึงรามอินทราเลยนะครับผมสำหรับ Marantz PM 7000นะครับ ขอบคุณลูกค้าจากรามอินทรานะครับ มาดูตัวที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็มี AVR นะครับ รุ่นใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Yamaha นะครับ RXA นะครับ 870 เป็น Dolby Atmos นะครับ DTS:X สภาพสวยนะครับ ใช้งานสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ เป็นระบบ 7.2 Channel นะครับ ก็มีอุปกรณ์รีโมทไมค์เสียงนะครับ แล้วก็คู่มือให้นะครับ ตัวนี้ใช้งานไฟบ้านเราขายอยู่ 14,900 บาทนะครับสำหรับ Yamaha RXA 870 นะครับ สภาพสวยนะครับ ใช้งานสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับผม ตัวต่อมาเป็นรุ่นเก่านะครับ ตัวท็อปนะครับ DSP A 3090 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Yamaha รุ่นท็อปนะครับ ข้างไม้สภาพสวยนะครับ มีร่องรอยการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะครับเนี่ยโดยรวมสวยงามนะครับ เปิดหน้าได้นะครับ ใช้งานไฟร้อยนะครับ ตัวนี้ Made in Japan นะครับ ไฟร้อย สภาพสวยนะครับ มาพร้อมรีโมทแท้ตรงรุ่นนะครับ ใช้งานเดิมๆทุกอย่างนะครับผม ตัวนี้ขายอยู่ 8,500 นะครับ DSP A 3090 นะครับ มาดู CD ของ Victor กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Victor นะครับ XL Z701 นะครับ เป็น CD เครื่องเล่น CD นะครับ รุ่นใหญ่นะครับ มาพร้อมกับรีโมทใช้ได้ทุกหน้าที่นะครับ ควบคุมมี volume หูฟังได้นะครับ นี่นะครับเป็นหูฟังปรับเสียงได้ เพิ่มลดเสียงได้นะครับ บังคับที่รีโมทได้นะครับ ใช้งานไฟร้อยนะครับตัวนี้ นี่ก็เป็นกล่องควบคุมระบบดิจิตอลต่างๆนะครับ ใช้งานไฟร้อยราคา 5,500 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อ่านแผ่นแท้แผ่นไลท์ได้หมดนะครับ อ่านดีนะครับ มาดูงาน Modify กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Power Amp กำลังขับอยู่ข้างละ 60 วัตต์นะครับ เป็นจานบินข้างละ 4 ตัวนะครับนี่นะครับ ดูด้านข้างนะครับ ข้างละ 4 ตัว ทำงานสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ขายอยู่ 4,900 นะครับ Power Amp นะครับ ส่วนตัวล่างก็เป็น Integrate Amp นะครับ จานบิน Motorola เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ข้างละ 4 ตัว เป็น 8 ตัวนะครับ กำลังขับอยู่ข้างละ100 วัตต์นะครับ หนักมากครับเครื่องนี้ ใช้งานไฟบ้านเรานะครับ ขาย 6,900 นะครับ ไปดูชุดลำโพงยามาฮ่ากันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ชุดลำโพง 5.0 นะครับ 5 ตัวทั้งหมดนะครับ เป็นซีรีส์ NSPA นะครับ 160 นะครับ มาพร้อมกล่องครับ กล่องคู่มือครบนะครับ ตัวนี้ 5,500 นะครับ ทั้งชุดนะครับ 5 ตัว 5,500 บาทนะครับ center มีมา 3 ตัวนะครับ ตัวละ 2,900 นะครับ ตัวนี้ไซส์ดอก 6.5 นิ้ว 2 ดอกนะครับ เป็น Infinity นะครับ 2,900 นะครับ Q Acoustic นะครับ ดอก 5 นิ้ว 2,900 นะครับ คลิปนะครับ ดอก 4.5 นะครับ 2,900 บาทนะครับ ไปดูลำโพงกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลำโพงของ Q Acoustic นะครับ นี่นะครับ สีขาวเปียโนนะครับ ขาวกอสนะครับ สภาพเงาวับนะครับ สภาพสวยนะครับ คู่นี้ขายอยู่ 5,900 นะครับ ส่วนคู่สีเทานะครับ 4,900 นะครับ มีหน้ากากให้ครบนะครับ นี่นะครับ มีตำหนิตรง tweeter นะครับ มีรอยยุบๆนิดหน่อยนะครับ Tower นะครับ ก็เป็น Q Acoustic นะครับ 3050 นะครับ คู่นี้ขาย 12,900 นะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยทั้งคู่นะครับ ก็พี่ใหญ่ของเราก็ 17,500 นะครับตอง7นะครับ สภาพสวยเหมือนกันนะครับ คู่ใหญ่มากนะครับ ดอกสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับตอง7นะครับ 17,500 นะครับ NS ตอง7ก็มาดู คู่เล็กนะครับ NS 10 mm นะครับ 1,850 นะครับ คู่นี้มีหน้ากากครบ ลำโพง Subwoofer Keef 12 นะครับ มีกล่องคู่มือให้ครบนะครับ สภาพสวย มีรอยย่นตามปกติของรุ่นนี้นะครับนี่นะครับข้างๆนะครับ ใช้งานสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ 12,000 นะครับผมพร้อมกล่องและอุปกรณ์นะครับ หรือเพื่อนๆสนใจ Technics เป็นเครื่องเล่น turntable นะครับ เครื่องเล่นแผ่นเสียงก็มีนะครับ Technics SL 220นะครับ ไฟ100 โวลต์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ มีอะแดปเตอร์ให้ 3,500 บาทนะครับ หรือจะเป็นเครื่องเล่นเทปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไทโรนะครับ KX 4700 เป็นไฟร้อยนะครับ แต่ใส่หม้อแปลงไฟบ้านเราไปแล้วนะครับ ก็ใช้งานไฟบ้านเราได้เลยนะครับ ใช้งานสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ เข็มกระดิกซ้ายขวานะครับ ตัวเลขเดินเสียงดีครับตัวนี้ขายอยู่ 2,500 นะครับ สนใจสินค้าก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 0994852602 นะครับ หรือ add ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0994852602 นะครับผม คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับมิสเตอร์จาด้วยนะครับ